ขอสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นครับ Good evening ครับ นี่คือร้านสเต็กบางกอกที่ผมเคยถ่ายไปแล้วครับ แต่นี่คือสาขา2พี่นี่สาขา2เนาะ
สาขาสองสาขาที่จริงเป็นสาขาสี่แล้วครับที่เนี่ย
สาขา4
ใช่ผมมีที่ภูเก็ตที่หนึ่งแล้วก็ที่เลยอีกที่หนึ่ง
แต่ถ้าเกิดที่ Khon Kaen นี่เป็นสาขา 2โอเค
สาขาสองครับ
ร้านอยู่ตรงไหนพี่ช่วยแนะนำนิดนึง ติดปตท
ติดปตทถนนประชาสโมสรใช่ใช่
ประชาสโมสร โอเค ครับ The shop located close to PTT gas station ประชาสโมสร Road ก็วันนี้มากับเฮียอุ้ยเฮียสั่งอะไรไป
วันนี้เหรอครับ วันนี้สั่งสเต็ก
คุโรบุตะ
ไม่วันนี้เป็นสั่งเป็นทีโบนไม่ใช่ทีโบน pork chop บวกไส้กรอกบวกไข่ดาว
pork chop โอเค
วันนี้เขาแนะนำตัวนี้
นี่เมนู
ครับแล้วก็สลัดทูน่ายำทูน่า
โอเค pork chop นะวันนี้
วันก่อนไปกินอร่อยมาก
เยี่ยมเลย
ติดใจต้องกลับมาตามมากินต่อ
สเต็กบางกอก โอเคแล้วก็เข้ามา ในครัว <laughs> อันนี้อะไรพี่ pork chop โชว์นิดนึง
อันนี้ pork chop pork chop
โอ้น่ากินมาก แบบนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
pork chop 139 บาท
โอ้โหพี่มันถูกเนี่ย
ครับ
อันนี้แนะนำนิดนึงพี่อันนี้อะไรทีโบน
อันนี้ทีโบน
เท่าไหร่ครับ
ทีโบน ทีโบน219
19
ใช่
โอ้ อันนี้ไส้กรอกบัว
ไส้กรอกไส้กรอกอะไร ต้อง
โอ้ยนี่ดอลลี่
ไม่ใช่ดอลลี่อันนี้ปลากระพง
แล้วเวลาทำชุบแป้งไหม
ไม่ชุบครับ อันนี้เป็นสเต็กปลากระพงเดี๋ยวจะทำให้กิน
ผมโคตรชอบเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวทำให้กิน
โอเค
จะทำอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
โอเค3อย่างครับ
วันนี้ ครับแล้วก็ไส้กรอก
เยี่ยมเลย นี่ครับนี่เป็น pork chop T-bone แล้วก็ภาษาอังกฤษเขาเรียก sea bass ไหม ปลากระพงนะ sea bass steak โอเค
ไม่แน่ใจ นะ
pork chop ก่อน
อ่า
อยากไลฟ์สดมากเลย
ไลฟ์ก็ได้
ดูใน YouTube แล้วกันนะ
โอเคได้ได้
ให้เพื่อนๆ ไปดูใน YouTube ไปก่อน อ๋อโอน
โอ้
นานไหมพี่ ใช้ระยะเวลาต่างกันไหม
อ่า เนื้อก็ประมาณ6 นาที
6 นาที
5-6 นาทีใช่
อันนั้นกลับแล้วพี่ทีโบนนี่จะกลับไหม
กลับครับ
ร้านนี้เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
วันอาทิตย์
เปิด
เปิด
4 โมงเย็นถึง
5 ทุ่ม
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม แต่5 ทุ่มนี่มาไม่ได้มากินสเต็กมากินเบียร์
มากินเบียร์ต้องมากินเบียร์
<laughs> โอ้พี่แกเปิดเป็น
เลย
medium rare
medium rare
ปาดปราดเลือดที่สาดเลย
โอเค
ไม่ใช่เลือดสเต็ก โดนนิ้วตัวเอง
<laughs>
<laughs> พี่เป็นคนที่นี่เลยปะ
ผมคนจังหวัดตรังครับ
ฮะ
คนจังหวัดตรัง <laughs> ใช่
เหรอ จังหวัดตรังตรังตรัง เคยไปอยู่นะ
ผมมาซื้อที่ไว้ที่เลย จริงๆอ่ะอยู่เลย
เออ
แล้วก็ แวะมาเที่ยว Khon Kaen แล้วเห็น Khon Kaen คนเยอะดีก็
เออ
เปิดร้านสเต็กไปเลย
เลยได้แฟนที่นี่
ยัง
<laughs>
ยังหาไม่ได้เลยเนี่ย
แล้ว ไอ้ตังผมชอบร้านหนึ่งร้านกิมจิวนะ
ร้านอะไรนะ
กิมจิว
ก่อนเลย
โอ้สุดๆ เดี๋ยวนี้ลงเพจ เอาแล้วคนนั้นเป็นเจ้าของแล้วพี่เป็นอะไรอ่ะ
ผมเป็นน้อง
น้องชาย
ใช่ครับ ก็ทำด้วยกันหุ้นกัน
อ๋อ Khon Kaen อยู่ Khon Kaen ได้กี่ปีแล้วพี่
Khon Kaen 2 ปีครับ2
ปีนี้ปี
ปี
ไม่นานเนาะ
ครับผม
แต่ชอบละ ชอบที่นี่ละ
<laughs> ก็อยู่ได้ครับจริงๆกลับไปอยู่เลยแหละ
เลยนี่อำเภออะไรพี่
ผมอยู่ในเมืองเลย
อ๋อในเมืองเลย ผมไม่ค่อยมีอะไรนะเงียบ
ใช้มือก่อนนะอย่าเพิ่ง ใช้มือเลยกัน โอเค
ๆจัดไป แล้วพี่ขายนี่เราเน้นราคาถูกเหรอ
โอ้ยไม่แล้วเนี่ย
เน้นราคาถูกเหรอ
ไม่ได้เน้นถูกครับ ก็ราคา ร้อยอันนี้139 บาทแพงไหม
ไม่แพงนะ เดี๋ยวนี้ผัดกะเพราจานหนึ่งจานละ100มีเห็นเยอะแยะแล้วอ่ะ จริงไหม
<laughs> ใช่
ข้าว สั่ง ธรรมดานี่ก็
อันแรกเนี่ยคือ
60-70 แล้วอ่ะ
ผมว่าเวลาเรากินสเต็กเนี่ยมันต้องอิ่มก่อน
เออ
ใช่ไหมเนื้อมันแบบต้อง
ใช่
อิ่มแล้วก็ ต้องอร่อยด้วยในหนึ่งจานอ่ะ มันต้องไม่ค้างอ่ะ
แล้วหมูย่างเมืองตรังนี่ดังจริงป่ะ
ก็
เฮ้ยไข่แฝดเหรอ
ดังนะครับ ไข่แฝด
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้
ผมเคยไปกินอยู่ ไอ้นะสีตังใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่อะไรนะที่ดังๆอ่ะพี่
อ่า
โอ้โหโคตรน่ากินเลย อันนี้ลอกหนังออกปะ
ไม่หรอก
อย่างนี้เลย
ขูดเกล็ดออกแล้วกินกับหนังอร่อย
หนังมันจะกรอบๆ
ใช่
เนาะ
steak ทูน่า
แล้วก็เรื่องคุณภาพอะไรพวกนี้มันก็ต้องคุมแบบเนี้ยแต่มันก็ต้องเหนื่อยหน่อยแต่ว่าตอนนี้เราทำได้เยอะ
เป็น steak ทีโบนอันนี้219 บาท
โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยน่าทานมาก
เออ
แซ่บมาก นุ่มมาก
ยัง
ยังไม่เลยไหม
ยัง เออแล้วอันนี้เป็นอะไรวะ pork chop น่าจะเป็น pork chop นะ
pork chop เหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหม
น่าจะเป็น pork chop
pork chop เหมือนกันทั้งคู่โอ้โหดูดิ นี่ ชุ่มฉ่ำ ขอชิมก่อนนะครับ
เอาเลยเฮีย แซ่บปะ
นุ่มจริงๆสมคำน้ำเรือ
มันต้องอย่างนั้นเอาปาด อีกสักชิ้น
เดี๋ยวลองไส้กรอกนะครับ
โอ้โหนี่สเต็กปลา ผมก็ชอบปลามาก เอาพี่ทานนั่งทานด้วยกันครับ
อร่อยครับอร่อย สุดยอดน้องโอ๋พามาไม่ผิดที่แล้ว
ใช่ ผมจะกินอะไรดีวะแม่งเยอะเกิน
ปลาก่อน
เฮียไม่กินปลาใช่ไหม
เอาเลยเดี๋ยว
เออถ่ายรูป
แย่งกิน
ไหม
จัดเลยครับ
โอ้เยอะเกิน
ใหญ่มาก
โอ้มึงจะกินยังไงหมดเนี่ยเฮียมองก็อิ่มแล้วเนี่ย
มาอีกแล้ว
เอาเลยพี่
แค่มองก็อิ่มแล้วเนี่ย
<laughs>
steak ปลาเนี่ยชอบ นี่นะครับ Fish steak สเต็กปลา
น่าทานน่าทาน
อันนี้สลัด
อันนี้มันปลาอะไรนะ
อันนี้เป็นปลากระเบนเฮีย
ปลากระพง
อ๋อใช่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 
โอ้น่าทานมาก
ผมจะติดตลกตลอดนะ
อ่ะชิมชิม แต่น้ำเกวี่พี่ว่าอร่อยมากอันนี้ครับที่ทานมาอันนี้
<laughs> ครับผม
ร้านอื่นมันจะออกเป็นข้นๆร้านเราจะ
ครับ
อันนี้จะออกหวาน
ออกใส ใสเปรี้ยวหวาน
ครับ เปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหม
ครับ
ผมชอบสเต็กปลามากเลย อร่อย
ชิมสลัดคุณได้
ใช่อร่อยใหญ่
ทานให้หมดนะพี่
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเจ้าของร้านเสียใจนะทำให้หมด พี่เขาบอกเขาเลี้ยง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ขอจ่ายแล้วกันครับ
อ๋อนี่อ๋อ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ใช่ จริงๆผมไม่ชอบกินหนังปลานะแต่จะลองกินดู
ถ้าไม่ชอบเท่าไหร่ก็เอาส่วนกรอบๆลองส่วนกรอบๆก่อนก็ได้
ตัวไหนล่ะพี่กรอบ
ขอชิมเลยนะครับโอ้โห
ตรง
ๆใช่เอาเลยครับ
มุมๆอะครับ มุมๆเนี่ยจะกรอบตรงกลางมันไม่ค่อยกรอบ
ชิมนะครับ steak ปลากระพง
ลุย แซ่บบ่
อืมอร่อยครับ หนังกรอบ แซ่บมาก
จริงเปล่าผมไม่ชอบกินหนังเนี่ย
อืม ถ้าหนังไม่กรอบจะไม่อร่อยนะอันนี้หนังกรอบ
เนอะ กินกับซีฟู้ดนะน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่า
อืม โคตรอร่อยเลย
เยี่ยม
ไส้กรอกแน่นมาก
ครับ
อะไรแน่นเนี่ย
แน่นแน่นสุด
แล้วเป็นไงพี่ขายดีใช่ไหม
ก็โอเคครับร้านนี้เพิ่งเปิดก็ลูกค้าเริ่มมาเรื่อยๆ
ๆอืม
ต้องใช้เวลาแป๊บนึง
เราเปิดกี่โมงอ่ะ
5 โมงเย็นเนี่ย
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
4 โมงถึง
4 โมงถึง
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ครับ
รายได้ประมาณวันละ300,000นะ
<laughs> ยังไม่ถึงครับเฉียดเฉียด
เดี๋ยวเฮียจะปิดร้านยางมาช่วยเราขายแล้ว
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดตาม มากินได้ครับอยู่ที่ ถนนประชาสโมสรครับ อยู่ข้างปั๊มปตทนะ
ไม่ต้องปรุงครับอร่อยมาก
ราคาถูก ราคาถูก เอาไหมเฮีย
อืม อ่ะได้
ลองดูครับ
หมดนะ ให้ดูนี่เนี่ย
ดูดิ อืม
ไง
อืมอืมอืม
ง่า
ดูแล้วอูกินก็อร่อยแล้วครับไม่ต้องดูคนอื่น
เอางี้แล้วกันแนะนำเป็น pork chop ผมชอบนะ pork chop มาเนี่ยสั่ง pork chop ยังไงก็ไม่ผิดหวัง
ครับ
อาจจะแล้วแต่คนชอบแต่ว่าเอาเป็น เมนูนำแล้วกันเนาะให้มาสั่ง pork chop คืออร่อยชัวร์
ใช่ ใช่ครับ
139
139อันนี้ก็หมักพริกไทยดำเหมือนกันนะ pork chop
คือ ผมเทียบกับ pepper เอนะพริกไทยดำอ่ะ
อ่าครับ
คืออันนั้นมันนุ่มจริงแต่ว่ามันนุ่มแบบ มันนุ่มแล้วมันละลายไปเลย
อืม
แต่อันนี้มันจะมีแบบ มีลูกเล่นมีกระดูกเอาไว้ให้เราเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
พี่นึกออกไหมอันนั้นคือ
ครับ
มันปาดได้ทุกอันใช่ไหม
ใช่เป็นเนื้อทั้งหมด
สำหรับท่านใดชอบไม่ต้องกินหญ้าไม่มีลูกเล่นอะไรก็สั่ง พริกไทยดำ
อ่า
แต่เราชอบถ้ามันมีลูกเล่นหน่อย
ครับ
มีซี่โครงเอาไว้ให้จับหน่อยจะทำไงเดี๋ยวพาทำนี่
อืม
อย่างนี้นี่
จริงๆเนื้อติดกระดูกเนี่ยอร่อยนะ
เนี่ย จับมาอย่างนี้
อืม
แล้วก็แห้นได้เลย
แฮนเลยนะเอาแฮนโชว์ดิ
อืม
อืมอืมอืม นะครับ
ต้องไหม
คนนี้ทานอะไรก็อร่อย
ต้องอย่างนี้
อืม
จะไปนั่งหั่น กินแบบนั้นมันไม่สะใจ ต้อง ให้ดู ว้าว
น่ากินมาก ปล่อยน้องๆทำหน้าที่ไปผมกินอย่างเดียว
อันนี้แฟน มาแล้ว
ขอบคุณค่ะเอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
HugAsia บอก HugAsia
Really?
นี่พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
เอาแฟนพี่คนอะไรเนี่ย
I'm Thai.
เป็นคนไทย
Yeah.
กินด้วยกันไหม
No.
เนาะ
นั่งได้นั่งโป๊ะ
But I understand you talk about. แค่ไทย <laughs> โอเคเต็มที่เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาพี่ speak อังกฤษนิดๆหน่อยๆ
โปรโมท
แนะนำรายการนิดนึงเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
โอ้ยยัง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 ไม่ไหวอะค่ะไม่เก่ง
ไหวไหม เอาหน่อยนะ
ไม่เอาค่ะเราเอาเลยค่ะ ไม่อยากที่ไม่เอาอ่ะ ทำไปเล็บเหรอคะ
กำลังถ่ายอยู่
ถ่ายตอนทานนี่เลยเหรอคะ
ใช่
ใช่
ครับต้องอย่างนี้นะครับ
จริงเหรอคะ
ก็สบายสบายพี่
ได้
เออ ตัวจริงดูดีกว่าใน YouTube มากเลย
งั้นเหรอพี่ แต่ความซกมกเหมือนเดิม
ใช่ใช่ท่าทางการกินเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนกันไหมคะสาขาหนึ่งกับสา
อันนี้อร่อยกว่า เฮ้ยเดี๋ยวสาขาหนึ่งแถมม้าบ่
ใช่
พี่ชายมานั่งข้างหลังแล้ว
เฮียชอบหนังวะหนังปลา
ได้
กินให้หน่อยดิ
หนังปลาต้องกินตอนร้อนๆน่ะที่มันกรอบ
มา
กินให้หน่อย
ติดเนื้ออะไรมาเนี่ย
ได้อ่ะ
เนี่ยตัวนี้อร่อยสุดแล้วเนี่ยข้าง
แถม เนื้อให้20 บาทไหม20 บาท วันนี้แกชวนนะต้องยกพี่เจอผมนี่เพราะแกนะ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
แกชวนให้ ไปสาขานู้น
อ่า
พอดีมาเจอแกตรงนี้เทคโนไทยไปเล่นปิงปองด้วยกัน
อ๋อครับ
แกก็เลยชวนไปสาขานู้นบอกเอ้าเฮียมันมีสาขาใหม่มาเปิดเขาบอกเฮ้ย
เล่นกีฬา
อันนู้นอร่อยกว่าผมบอกเหมือนกัน steak บางกอกเหมือนกัน
<laughs> ถนนเจ้าฟ้า
อ๋อ
เร่งตาย เร่งได้ แต่แฟนผมเป็นคนใต้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่สงขลา
อ๋อ
เรียกให้ผมไปเนี่ยจะไปชิมไอ้บูดูอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อน้ำบูดูอ่ะ ก็เหมือนปลาร้าถ้าที่นี่ก็คือปลาร้าที่ใต้ก็บูดู
อ่ะ ไม่กินข้าวหยาบ
บูดูอ่ะ
ครับ
ผมอยากไปมากเลยนะ
ครับ
อ๋อเฮียอย่ายอมแพ้
อืม
สู้เขาหน่อย กินผักด้วยเฮียจะได้
เออกำลัง
ไม่โตใช่ไหม
จะบอกว่าผักนี่แบบ
จะได้ย่อยง่ายๆนะ แต่หลายคนว่าผมไม่กินผัก
อ่าทีเดียว
เข้าป่ะเข้าร้านป่ะ
เขาน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกัน
เนี่ย บอกกล้องนิดนึงว่า ชักชวนมาอร่อยจริง
ไม่ต้องลองมากินเลยอร่อย สุดยอดครับอร่อยครับ
ว่า
ผมตามไปกินที่น้องเขาถ่ายมาทุกที่แล้ว
เป็นไงประทับใจ
รับใจครับ
มีร้านไหนแบบไม่อร่อยไหมไม่มี
ชอบกินแบบที่สุกประมาณนี้กันนะ
คุณจะอร่อย
เนี่ยผมสั่งเองผมสั่งเอาเลือดสาดเลย
มีเดียมเหรอ
มีเดียมแร เอาครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม วิดีโอของผมนะ แล้วก็ ฝากร้านด้วยครับ ร้าน สเต็กบางกอกครับ อยู่ที่ถนนประชาสโมสรติดปั๊มปตทครับ ก็กดติดตามครับเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ สำหรับทุกท่านครับที่มาชิมร้านนี้จากแฟนเพจผมครับ ลด 20% ครับ Thank you so much for watching and to follow my videos. And for the person who want to eat steak Bangkok, if you come from my fan page, 20% discount. They also have beer, cold beer. ใช่ไหมพี่มีเบียร์นะ มีเบียร์ด้วยนะ They also have beer, eat with steak. If you like fish steak, go for snapper. If you like beef steak, go for T-bone steak. Recommended. And I prefer pork chop. This is good. It's tender, softy, very tasty. Bye bye. Please subscribe to get more new video. Bye bye. Bye bye เนี่ย
บาย
Bye bye ไปแล้วท้องจะแตก
ชัดมาก ชัดมาก ตอนนั้นก็